ก็ดีค่ะ flow เหมือนวันแรกเลย แล้วก็จริงๆ ตี สาม วันมาค่อนข้างดีเลยค่ะ คือช็อตดีมากๆ ตีน่าจะวันนี้น่าจะ สิบแปด กรีนเลยค่ะ ตีกรีนเยอะ คือมีโอกาสให้ตัวเองได้ทำเยอะ แล้วก็พัตต์ค่อนข้างดี แล้วก็ได้พาร์ห้าค่อนข้างดีด้วยค่ะ ก็เออก็รู้สึกดีค่ะ <laughs> ดีก็มันก็เกินเกินที่ตัวเอง expect ไว้เยอะอยู่ วันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรมากค่ะ ลมก็ไม่ไม่ได้เป็น factor ขนาดนั้น ตีคือตีช็อตค่อนข้างดีมาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกแล้วด้วยค่ะ ก็แบบมีความมั่นใจแล้วก็ปล่อยพัตต์ค่อนข้างค่อนข้างดี จริงๆก็เป็นไปได้เป็นไปได้หมดเลยค่ะ คือถ้าสมมติพรุ่งนี้ตีแบบตีลบสิบมามันก็ก็ก็ถือว่าแบบเป็นผลงานที่ดีอะคือเหมือน พี่ว่ามันแล้วแต่จังหวะคนด้วยค่ะ บางทีแบบมันอย่างที่เคยบอกไป ถ้ามันเข้ามันเข้าแบบเข้าวินอ่ะ มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ตลอด คิดว่าตามแผนเดิมนะคะ เล่นตามเดิม เปิดพยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำมากขึ้น ก็ฝากเชียร์พี่แล้วก็พี่ๆเหมือนเดิมค่ะ ฝากติดตามชม ติดตามเชียร์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ